เวลา สิบแปดนาฬิกาสองนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา องค์ประธานกรรมการพร้อมคณะกรรมการโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา กราบบังคมทูลรายงานการเริ่มดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ระยะที่สอง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับใช้ในโรงพยาบาลแม่ข่าย และนายอายุธสินทบพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับใช้ในเรือนจำ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปดล้านห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท แบ่งเป็นสำหรับโรงพยาบาลแม่ข่าย หนึ่งร้อยสองล้านหกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท และสำหรับเรือนจำ สิบห้าล้านแปดแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ซึ่งจะช่วยเสริมศักยภาพการให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชน และผู้ต้องขังในเขตพื้นที่อำเภอนั้นๆ เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปฏิสันถานกับผู้บัญชาการเรือนจำ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่ข่าย พยาบาลประจำเรือนจำ และอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำของเรือนจำอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เรือนจำอำเภอเบตงจังหวัดยะลา เรือนจำอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ และเรือนจำอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นเรือนจำสี่แห่งจากทั้งหมด สิบเก้า แห่งของเรือนจำเป้าหมายในการดำเนินงานระยะที่สองผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์
ก็มีความยินดีที่ ได้รับรายงานและได้รับทราบว่า ทางเรือนจำและเจ้าหน้าที่ทุกคนได้ มีกำลังใจและตั้งใจ ในการ ปฏิบัติหน้าที่เพื่อ ความ อยู่ดี ดีสภาพชีวิตที่ดีของผู้ต้องขัง และหวังอย่างยิ่งว่า เครื่องมือเครื่องใช้ที่ได้มอบให้ในโครงการนี้ จะไปเสริมการปฏิบัติหน้าที่ ให้ ได้ผลยิ่งขึ้น ก็ขอฝากความปรารถนาดีและความหวังดีมาอย่างทุกท่านด้วยขอบคุณ
และต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการเปิดโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ระยะที่สองผลการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานระยะที่สองทั้งนี้การดำเนินงานโครงการระยะที่หนึ่งสามารถช่วยเหลือผู้ต้องขังในเรือนจำทั่วประเทศหนึ่งร้อยสี่สิบสามแห่งให้มีสุขภาพโดยรวมดีขึ้นอย่างชัดเจนส่วนโครงการระยะที่สองจะดำเนินการในเรือนจำอำเภอสิบเก้าแห่งซึ่งเป็นเรือนจำขนาดเล็กอยู่ห่างไกลติดชายแดนบางแห่งมีอายุการใช้งานมานานนอกจากจะเน้นการดำเนินงานตามระยะที่หนึ่งแล้วยังเพิ่มในมิติของการบริหารจัดการโรคติดต่อโดยเฉพาะการกักโรคการส่งเสริมเรื่องสุขาภิบาลเรือนจำและอนามัยสิ่งแวดล้อมการบำบัดน้ำเสียการกำจัดขยะและโภชนาการซึ่งระหว่างการดำเนินงานระยะที่หนึ่งได้พบปัญหาดังกล่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงพระราชทานพระราชดำริให้ดำเนินการเพิ่มเติมระยะที่สองซึ่งเรือนจำทั่วประเทศหนึ่งร้อยสี่สิบสามแห่งจะน้อมนำไปดำเนินการโดยแนวพระราชดำรินี้ยังสอดรับกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของประเทศในปัจจุบันรวมทั้งพบว่าผู้ต้องขังเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี จำนวนมากโภชนาการจึงเป็นสิ่งสำคัญที่กระทรวงสาธารณสุขจะเข้ามาดำเนินการในโครงการเรือนจำอาหารปลอดภัยต้นแบบต่อไป และนับแต่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยได้สร้างความเดือดร้อนทุกข์ยากในการดำเนินชีวิตและการประกอบสัมมาชีพแก่ประชาชนจำนวนมากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดและการดำเนินมาตรการต่างๆเพื่อควบคุมและยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยและได้พระราชทานพระบรมราโชบายในการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์พร้อมทั้งพระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมถึงจัดสร้างรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษและรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลเพื่อใช้ปฏิบัติงานเชิงรุกในภาคสนามในการตรวจเชื้อแก่ประชาชนในพื้นที่เป้าหมายมาโดยตลอด โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์นับเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานความช่วยเหลือทั้งแก่ผู้ต้องขังและประชาชนให้สามารถเข้าถึงบริการทางสาธารณสุข โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพระราชทานพระราชดำริว่าผู้ต้องขังส่วนใหญ่ประสบปัญหาด้านสุขภาพเนื่องจากขาดแคลนเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์จึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ซึ่งการดำเนินโครงการเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมและสอดคล้องกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับงานราชทัณฑ์ข้อกำหนดแมนเดลาและข้อกำหนดกรุงเทพที่เป็นข้อกำหนดของสหประชาชาติ การดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ระยะที่หนึ่งในทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และเรือนจำกลางหรือทัณฑสถานซึ่งเป็นเรือนจำขนาดใหญ่รวม ยี่สิบห้า แห่งโดยได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบล้านเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสาม บาทซึ่งได้ผลเป็นอย่างดีส่งผลให้เรือนจำทั่วประเทศที่เหลือ หนึ่งร้อยสิบแปด แห่งดำเนินการตามแนวทางของโครงการในทุกมิติ และสำหรับโรงพยาบาลแม่ข่ายสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและโรงพยาบาลทหารตำรวจรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานได้ต่างเข้ามาสนับสนุนการตรวจรักษาในเรือนจำอย่างเต็มที่เกิดผลในเชิงคุณภาพที่ชัดเจนคืออัตราการเกิดโรคทางเดินหายใจและโรคผิวหนังลดลงอัตรานำผู้ต้องขังไปรักษายังโรงพยาบาลภายนอกลดลง รวมถึงในปีที่ผ่านมาที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เรือนจำทั่วประเทศสามารถจัดให้มีห้องแรกรับและห้องแยกโรคอย่างถาวรสำหรับรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคที่กลับมาแพร่ระบาดในปัจจุบันนี้ การดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ทั้งระยะที่หนึ่งและสองสะท้อนถึงน้ำพระราชหฤทัยและพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการให้ความช่วยเหลือประสบกนิกรให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึง จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้